โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เอื้อยมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยก็กำลังสิเก็บเครื่องเก็บของกันแล้วแล้วแหละก็กำลังสิออกพี่น้องบัดนี้เนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพอีกทีก็มาฮอดเฮือนฮอดซานที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้อ่าโธ่มื้อนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆเนาะเฮือนก็มุงแล้วแล้วบ่เนาะจักแล้วแล้วหรือบ่เฮือนก็เดี๋ยวขนเครื่องลงก่อนพี่น้องเอ้ย
แต่อยู่ดีมีแฮงหายพยาธิโรคาเข้าเฮียนเข้าซ่านเลย
อ่าหอดเฮือนหอดซานเลยเนาะหายแล้ว อยู่ดีมีแฮงลูกเต้าแล้วบัดนี้
เย็นหายจากพยาธิโรคา
หายหาย ได้
มันสิได้ม้างลงอีกอยู่พอน้องตู้ไชเพิ่นว่าเนาะ โอ้โหยังน่ะคือเฮ็ดโป่งๆอยู่เนาะเบิดเท่าใดอั่นไปผ่าตัดนี่สสรุปแล้วบ่ไล่เบิ่งแล้วบ่
ประมาณประมาณสี่สิบล้านนี่แล้ว
สิบล้านสิบล้านกีบก็บ่สองหมื่นบ่
แม่ แม่เบิดบ่หลายปานใดคือตอนนั้นตอนนั้นสิบไปล้านตอนนั้นสามหมื่นตอนนั้นเงินบ่แพงคือเดี๋ยวนี้สามปีคืนหลังหาเบิดสามหมื่นย้อนว่าใส่เลือดแพงน้ำเลือดตอนนั้นทงสี่ห้า
สองหมื่นบาทเนาะ อื ม โอ้
นั่น
แสน
บ่แม่นบ่แม่นสี่ห้าพันสี่ห้าพันบาทบ่ตอนนั้น
ถุงหนึ่งหาได้เลื่อนหาได้
เท่าไรก็อ่านตอนนั้นสองพันเนาะสี่พันตะกี้เนาะ
อ๋อ
ตอนนั้นหาสี่พันบาทตอนนั้นเอ้ยอันนมออกมาไว้ให้มันเย็นหน่อยเด้อเอ้ย
กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงแล้วก็ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนบ่สิอยู่ประเทศลาวประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
หอมเลย
YouTube น้องตู้ไชปันสุขอีกแล้วโดยพี่น้องมื้อนี้น้องตู้ไชก็ยังอยู่โรงหมอเนาะพี่น้องเนาะก็คือมื้อวานนี้ก็อ่าบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัสวันพุธวันพุธพี่น้องเอ้ยเช้าวันพุธเนาะอ่าก็คือว่ามื้อนี้ก็คือสิได้ออกแล้วพี่น้องสิได้ออกแต่โรงหมอแล้วเนาะแม่เพิ่นก็อ่าเพราะว่าหมอเพิ่นก็มาถอดถอถอดท่อช่างเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดีขึ้นแน่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอย่างไปมาย่างเข้าห้องน้ำห้องน้ำไปเองได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยน้องชายก็สิมาเก็บเครื่องเก็บของแล้วไปถามแม่เพิ่นว่าเป็นจั่งใดไข้ขึ้นหลายแล้วบ่พี่น้องเนาะไปก่อนไปก็ฝากเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เปิดโฆษณาให้น้องตู้ไชแหน่เด้อเนาะโดยไปโอเคพี่น้องเนาะโอ้น้องๆก็สบายดีน้องนินนี่
จะดีใจบ่
สบายดี
สบายดีป้าลุงอะไร
สบายดีป่ะลุง
อืม น้องสาวหลา
หาเก็บเครื่อง
ผู้เบิ่งแม่พี่น้องเอ้ยผู้ นะครับน้องชายหล่าสบายดี
ไม่ลืม
อืมกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอันนี้เบิ่งตุ้ยออกตุ้ยออกผู้
น้องน้ำแล้วก็ส่ง
ขี้โพน กินหยังอันนี้ หืม กินหยัง
เขา ไม่ยัง
ดีใจบ่สิได้เมื่อเลยฮะดีใจอยู่บ่
ใจ
อืมจะอยู่จักมื้อได้อยู่นี่
หก
หกมื้อ ปาทิโท
อืม
อยู่มาตั้งแต่มาพร้อมมื้ออีแม่ยังบ่ได้เมื่อเลย
ไปโรงเรียนเลย
อืม โรงเรียนก็บ่ได้ไปเลย อื
บอกในครูอยู่บ่
ม
เพราะ
บอกหมู่ครอบให้อยู่บ่
บอกแล้ว
บอกแล้ว
อืม
มาหุงข้าวให้แม่กินเนาะ
อืม เมื่อบ่มื้อนี้ก็สิอยู่ อยู่นำหมออีกบ่ หืม
บ่
จะสิอยู่นำหมอบ่
บ่
อ้าวก็สิบ่ฮู้
บ่
อืมกินข้าวกับหยังมื้อนี้ หืมกินแล้วข้าวฮะ
กินแล้ว
กินกับหยัง
ไข่ปลา
ไข่ปลา อืมแซ่บบ่
อืม บ่เผ็ดบ่นัว
โดยเลย เป็นนักเรียนเลยอืมก็โดยเลย
อ่ะ
เนาะเนาะเพิ่นปะ เนี่ยอยู่ห้องนี้มาก็ตั้งแต่มือผ่าตัดก็หาหกมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ห้องก็โอ้ยคิวยาน้องตุไซก็เนาะอยู่ก็ อยู่ยากพี่น้องเอ้ย คิวแห้งยาก็ แม่เพิ่นก็ลุกนั่งเลย คือสิไข้ขึ้นแห้งเลยเนาะ สบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี ไข้เลย
ไข้หลายแล้วบ่
ลายและของปดนั่นน่ะออกเลยเนาะสี่หาทอมันก็ไข้เลย
อืม
มันวางมันบ่นะ
มันเบาโต
นี่
แล้วหมอเพิ่นว่าออกได้แล้วบ่บัดนี้
ออกได้แล้วฮะก็มาถอดทอกิน
อืม ถอดถอนอ่าลืมถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี้เนาะ
ยังเหลือทอหนึ่งถอดแล้ว เบิดบัดนี้
ตำบิดหมอเพิ่นว่าบ่ให้ออกบ่ตำบิดเพิ่นมากวดตอนมื้อเช้านี่ฮะ
เพิ่นว่ายังบ่ได้ออกมีแต่สิถอดท่อซื่อๆมื้ออื่นพู้นแหล้วเพิ่นว่า
อืมโดยแต่คือได้ออกซะไปแล้ว
ถามหมอผู้ปาดเลยเพิ่นว่าออกก็ได้ เมื่อแก้ผ้าไม่ยิบอยู่เฮือนเอาก็ได้เพิ่นว่า
โอ้ผ่านมางี้มันยังบ่ได้แก้
ยังมื้ออื่นฮื้อพู้นแหละเพิ่นบอก
อยู่โรงหมอนี่ประมาณจักมื้อเลยอยู่นี่หกบ่
วันพฤหัส
หกคือเจ็ด
วันศุกร์วันพฤหัสวันพุธมัน หกคืนเจ็ดมื้อบ่ลืมไม่ได้
มื้อนี้หากะวันพุธ หกคืนเจ็ดมื้อ
หรือว่าห้าคืน
หกหกคืนเจ็ดมื้อเจ็ดมื้อมื้ออื่นเช้า
หกคืนเจ็ดมื้อ เจ็ดคืนมื้ออื่น
แม่นมื้ออื่นก็ครบเจ็ด
แต่เป็นเจ็ดมื้อ
อาทิตย์หนึ่งเนาะ อ่าถือว่าเห็นแต่คนอื่นบ่อยู่
เห็นแต่เขาอยู่หลายวัน ปาดสุดนี้หึงสุดนี้
อืม คนมาซื้อเครื่องอยู่ห้างเพิ่นขายเครื่องเพิ่นก็ ถาม เขาว่าคือยังบ่เมื่ออยู่บัดนี้เพิ่น ถึกตัวเองเนาะ <laughs> อยู่เป็นทิศโอ้ยบางคนเขายังอยู่เป็นเดือนพู้นเนาะ
สิบปลายมื้อผู้สิได้ถอดท่อแล้วเว้าป้าเรามาถอดท่อแล้วว่า
อืม
สิบสี่สิบห้ามื้อผู้ได้แล้วว่ะอันนี้เพิ่นได้ถอดไว้เพราะมันแห้ง
อืม
ย่างนั่งแต่เก่ามันเลยซึมออกได้อันนี้
น้ำเขาบ่
แม่นอันนี้ฮะ หากเพิ่นให้นอนจังแข้งได้เพิ่นเว้าน้ำตั้งแต่มันออกมันบ่ออกแล้วก็ยาเพิ่นว่า
อืมย่างก็บ่ได้เจ็บบ่ซะย่าง
เพิ่นย้าน เจ็บหน่อยนึงเจ็บเลยเนาะบอนมันบอนแคมมันสิบอนหิมมัน
มันปาดฮะ
มันจองใส่กันเนาะ
อืม
เจ็บแน่แล้วปาดเลยเนาะหักก็ได้หกเจ็ดมื้อ ปาดบักใหญ่นึงเฮ้ยสุดท้อง
ยี่สิบสี่เข็ม
ปาดปาดสุดท้องแล้วปัดขึ้นมาถึงอีกเนาะมันก็เจ็บเลย แต่บ่เจ็บปานใดอดได้อยู่ดอกย่างไปย่างมาก็ได้ เอาบ่ย่างมันก็บ่เจ็บ
เซาเลยบ่บัดนี้บ่ได้ใส่ยงใส่ยาหยังบ่ซะ
กินยาหั่นน่ะเพิ่นให้ยากิน
อืมกิน
เพิ่นให้ยากินนี่แหละน้อยหนึ่ง หาหกมื้อกินแล้วแล้วจังอยากใส่ก็ใส่อีกเพิ่นว่าโทรมาถามเพิ่น
โอ
โทรมาถาม้ป้าป้าเราบอกเขาแน่ว่าอยากใส่อีก
ใส่ยาหยัง
กินตัวนี้เบิดก่อนเพิ่นว่า
ใส่ยาหยังอะน่ะ
เพิ่นยาให้มันแห้งให้มันเซาให้บาด
ให้บาดมันนั่นเซาไวๆฮะ
มันบ่คืนบ่ให้หยังนี่แหละให้มันยุบลงเลยบ่ให้มันขึ้นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเว้าแต่ยังบ่ฮู้เนาะยังกินเบิ่งก่อนเพิ่นว่าอย่าพาเว้าไปแล้วเว้า ถ้ามันอันนั้นก่อนถ้ามันบ่แห้งก่อนเพิ่นว่า
แต่ว่า
ลางเทื่อลางเทื่อไปนอนลงผัดมันบ่แห้งง่ายเฮ็ดได้บ่แต่ว่ามันสิเซาสิเซาก็ หามันบ่เซาเฮ็ดแนวใด กับยังยังรอลุ้นน่ะผลกวดตัวนั้นพู้นแหล้วมันสิเป็นแนวใดเพิ่นว่าอีกเดือนหนึ่งบ่หรือซาวปลายมื้อนี่
โอ
ผลกว้ดตัวเอาขึ้นกวดอยู่เวียงขยันว่าเป็นมะเร็งแต่เป็นระยะหนึ่งระยะสองก็ปัวได้เพิ่นว่า ขึ้นไปปัวอยู่เวียงคันนี้มันเป็น
นี่ยัง เพิ่นยังขึ้นได้วิจัยเนาะแต่เอาง่ายๆก็
ว่ามันสิเป็นบ่หรือมันบ่เป็นเพิ่นเว้า
คือยังบ่รู้ว่าเป็นโรคหยัง
พังไปนำกันนี่แหละ แม่น ว่าสิฮู้ ย่านมันเป็นอันนั้นนะติดเชื้อหั้นนะฮู้อยู่แล้วว่าเป็นนั่นลำไส้น่ะแต่ว่าย่านมันติดเชื้อมะเร็งซื่อๆเพิ่นเว้าเลยเอาไปกลัว
อืม โอ้ยามมันติดเชื้อมะเร็ง
ฮู้แล้วว่าเป็นหยังกะ ลำไส้ ถุงน้ำมันงอกออกในลำไส้เพิ่นเว้า
ถุงน้ำถุงน้ำในลำไส้
แม่นเพิ่นเว้า
เพราะว่าน้องตู้ไชก็ มีอัน เอฟ ซี เพิ่นถามเพิ่นว่าอิหยังคือก้อนเบ้าก้อนเบ้าเพิ่นว่าภาษาไทย
ก่อนเว้าก็เนื้องอกค่ะแต่ว่ามันบ่ได้เป็น
เนื้องอกบ่คันว่าภาษาไทย
อ้าวได้ยินเพิ่นเว้าคือว่าเนื้องอกบ่หรือใดๆนี่แหละแต่มันบ่ได้เป็น
อืมแต่ว่าภาษาลาวเรานี่เพิ่นฮ้องอัน
มันงาม ก่อนเบ้า
ก้อนเบ้าพี่น้องเอ้ยคันแนภาษาไทยนี่เนื้องอกบ่คันสิแม่นเนาะ
คะแนนสิแม่น
ก็บ่ก็บ่มั่นใจบ่รู้นะพี่น้อง
มันงอกขึ้นมาเด้ซะมันป่งขึ้นมาแล้วเพิ่นฮ้องเนื้องอกแล้วว่าได้ยินเขาเว้า แต่เก่า
อืม
มันบ่ได้เป็น เพิ่นนั่นนะ ผ่าออกมาแล้วบ่แม่น
มันบ่แม่นอันก้อนเบ้า
มีแต่ มีแต่ถุงน้ำติดในลำไส้
เป็นถุงน้ำบักใหญ่
นี่เออลิตรหนึ่งจะทำได้แล้วลิตรหนึ่งกระตุกน้ำอนามัยพุ่นแล้วลิตรหนึ่ง
อืม
ดูดออก
มันเจ็บนำตัวนั้นหั้นแหละเนาะ
อืมเดี๋ยวมันเคนเนาะลิตรหนึ่งเคนนั่นลำไส้บ่ให้มันเจ็บสิไปไส นอนก็บ่ได้พุ่นแหละนอนง่าย
อ่า
พุ่นแหละ รอพังเบิ่งผลตัวนั้นพุ่นแหละมันจังสิดีใจนี่
จัก จักมื้อก็เพิ่นว่าเดือนหนึ่งบ่
เบิดเดือนนี้จะว่าวิทย์ปีใหม่พุ่นแหละซาวปลายมื้อเนาะเพิ่นก็หาก็เอาขึ้นหาหกมื้อนี่บ่สี่มื้อห้ามื้อแล้วก็ว่าขึ้นไปกะ
อืม
ชีวิตปีใหม่พุ่นแหละจังสิฮู้
จั่งสิรู้ผล
ผลกวด แม่น ผู้ที่แข็งแรงไปขายเครื่องหาเงินมาปัวต่อไปจักแล้วก็มันเป็นกะ คันมันนั่นฮู้มันติดแต่ก็สิบ่ได้ขายเลยแล้วบัดนี้ได้ขึ้นเวียงเพิ่นว่า
ขึ้นไปรักษา
แม่น
สิคะแนนมันรู้ว่าเป็นมะเร็งนี่เฮ็ดได้บัดนี้ปาดอีกบ่
จักนำเพิ่นก็บ่ฮู้เราก็บ่เคยเป็นบ่เคยฮู้เนาะ บ่เคยเห็นมีแต่ขึ้นไปเพิ่นกวดเพิ่นหยังพุ่นล่ะว่ามันสิปาดหยังได้
อืม คันว่าเป็นมะเร็งก็
ปาดบ่ได้ดอกเป็นมะเร็งเนาะมีแต่รักษาใส่ยาใส่เยอะจังละว่าบ่ฮู้เห็นแต่หมู่เพิ่นเว้า
เป็น อืมโดย
พังไปพู้นแล้ว ห้าสิบห้าสิบหนึ่งมีเป็นแน่บ่เป็นแน่หั้นแหละ
โดยโดยเนาะ
รอผลเพิ่นเว้า อันนี้ก็ยังบ่จัก
<coughs> เอาซะเนาะ ภาวนาพี่น้องเอ้ย บ่มีไผอยากเป็นดอกโรคแบบนี้เนาะโรคมะเร็ง
มันเศร้า
แต่มันก็ปราศจากบ่ได้โรคภัยไข้เจ็บ
เอานี่
ไงก็มื้อหน้าบ่ให้เป็นจะย้านบ่
ญาติ
โทรศัพท์กับมันอีแม่เลือกหยัง
แม่
ยังอยากได้บ่โทรศัพท์ อยากได้เลย
อยากได้
อืม ยังอยากได้โทรศัพท์
อ่ะเอา
บางทีได้ซะ
บ่มีเงินซื้อแล้วบ่เอาก็อย่าเฮ็ดไปซังอยู่ลิ้นแล้วล่ะ
ทิวได้สิเอาหยังเอารถถีบไปพากเขาอีแม่
อืม
เอารถถีบไปพากเขาอีแม่ ฮะ เอาหยัง
เอารถถีบขี่ไปโรงเรียนแล้วเนาะ
เอาอีแม่
เอารถถีบก็บ่มีอีแม่
เอารถถีบขี่ไปโรงเรียนแหละ
บ่มีเงินรักษาได้ซื้อถีบก็
บายบายบาย
ย่างไปก็ได้โรงเรียนก็ขึ้นมอก็ย่างไปเด้อ ช่างขี่รถอันประตูนก็ได้รถอีแดงฮะ
โอ้ยมันบ่ได้เป็นหยังดอกเนาะก็หาเงินซื้อเอาใหม่ เนาะเอาบ่เศร้าเนาะ
หยอกหยอกเพิ่นพี่น้องเนาะ เอ้า
แม่ก็เศร้าเลยเนาะโอเป็นแหละมะเร็งมะเร็งกะ
นี่ได้ สรุปนี่ ได้เมื่อมื้อนี้เนาะ
มามันเก็บเสื้อ
ไปบัดนี้ก็เก็บเครื่องเก็บของบัดนี้นี่เก็บเครื่องไว้ที่มาเก็บเครื่อง
กินหยัง
อาทิตย์จับกล้องให้อ้ายเก็บเครื่องใช่ไหม บนอยู่บนนอนก็นอนนี่ก็ เจ็บหลังพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็นอนห้องบ่หลับอ่ะจับเด้อจับไปดีจับไปดีเฮ็ดดีๆ
จับดีด็อก
เบิ่ง
ไปเออ
จับดี
เออยิง
ๆอ่าจับดีๆนี่ ถ่ายดี
ตกเด้อมันตกเด้อ
อืม
เต็งสติเลย
ถ่ายอ้ายพี่ถ่าย <laughs> ฮะเก็บเครื่องไว้นี่
เอาแล้ว
ถ่ายก็เห็น
กระเป๋า
ยับออกมาแล้วเดี๋ยวมัน
ขานี่ใส่อันกระตาเนาะ
อืม
ตัวนี้ใส่เสือเมื่อนี้ได้
ตัวหนุ่งตัวบ่นุ่งเด้ซะ
นี่นะ
ฮะ
ตัวนุ่งก็ใส่ตัวตัวบ่นุ่งก็ใส่
เมื่อสักใหม่เบิดหนุ่มบ่หนุ่มนะ
ร้านซักนะมันหลาย
เอาออกผ้าห่มกับเมื่อสักใหม่เบิด
ไม่ใส่ตัว
มันเผ็ดดี แม่นถ่ายใกล้ๆไปจากไหนกู
แล้วออกมาก็ดีแล้ว
เฮ็ดเอาเอ๊ะเฮ็ดเอาเอ๊ะ เฮ็ดดีๆเบิ่ง
มามามาเห็ดมา
แต่ยากจะได้มันตกอยู่นะ มันเก็บเครื่องนี้นี่ พับผ้าห่มนี่ไว้
ดึง แบบเดิม
นะ
จะบอก นี่ออก
พับผ้าห่มเตรียมเมื่อได้ปะนี่ถ่ายถ่าแต่ เอื้อยมาหับพี่น้องเอ้ยว่าสิให้ไอ้ตุซิดเพิ่นมาหับก็ย้านเพิ่นไปเวียก ย้านเพิ่นจักเพิ่นนั่นไปเวียกทางใดมื้อนี้ก็เนาะว่าสิโทรหาเพิ่นอยู่ แต่ย้านเพิ่นคาเวียกคางาน เครื่องในตู้ก็ป้าที่เดียว
เก็บเก็บ เบิดแต่บ่ปลาสินเลย
จ้า
สาวก็พับเครื่องมามา บ่พี่บ่รู้
ไม่อีบ
เบิดอยู่บ่มาหลายแต่ ไปเก็บอีทั้งไหนมานี่เนาะ
เอาเงินมาไหนได้นะ
ไป
กระเป๋าเงินบ่มีเงิน
ถุงเสื้อ ถุงเสื้อไผสาเงินน่ะ
เงินเบิดอะ
อยู่เทิงน่ะ
ได้เศร้าเลยได้บ่มีไผอยากมาได้ห้องหมอห้องหมอเนาะ มาได้บัด มาแห้งๆเลยได้บัดนี้ เอ้ยนี่น่ะเสเอว ว่าแต่บ่มีเสเอว บ่ขึ้น
เอายังหมัด
เสือกผ้า เจ้าหน้าที่เดี๋ยวติว
สิบเก้า
หืม
เก้า
บ่แล้ว
เก้านาทีแล้ว
สิบเก้า
สิบเก้า ขี่
มาเบิ่งดู
มาไหมอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสุดท้ายก็สิขอเจอกล้องไปก่อนเก็บเครื่องเก็บของพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้เตรียมเมื่อบัดนี้
สิบสอง
เดี๋ยวเจอกันอีกทีเด้อพี่น้องเด้อไปจบไปก่อนหยุดไว้
เพื่อ
เห็นโอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เอื้อยมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยก็กำลังสิเก็บเครื่องเก็บของกันแล้วแล้วแหละก็กำลังสิออกพี่น้องบัดนี้เนาะ แม่เพิ่นก็เดี๋ยวน้องตู้ไชก็สิขอเก็บเครื่องเก็บของออกไป รถขึ้นรถบัดนี้พี่น้องเนาะ ไปไอ้ที่ว่าเอาออกไปถ่า เอาออกไปถ่าบนพูเดอร์เฮ้ยไอ้ปีแล้วถ่าอยู่บนใครกินปูสาดก่อนเด้อ เออนี่นี่ก็ถือออกไปล่ะ มอนแมนเก็บเก็บ
อยู่เอาเครื่องมัน
เออเก็บมาเอาตัวนี้ออกไปก่อน เออ
ใช่เลย
กันนอกพร้อมมาไปพร้อมนี่ได้บอกกันนอก มาเอาอีกเด้อไปไปทำไมที่คุณ บอนขายของกินเห็นอยู่ดอกออกไปทางเบื้องนี้ เอ้ยเป็นไงเนาะ เจ้าว่าเสร็จยังแม่เห็ดได้ไหม
เมื่อแล้ว
อ่ะ โอเคเนาะเนาะเดี๋ยววันนี้น้องตู้ไชกะสิขอค้นเครื่องค้นของไปเลยแบบนี้เนาะ โอ้
เก็บหาเขา
ไอเคยมาหับมื้อนี้ <laughs> ไอเคย
ไปเก็บ
ไอเคยมาหับคือเก่าอุ้ยอ้วน อ้วนมาทำไมสบายดีอ้วน สบายดีเห็นอะไรสบายดี เฮ้ยอืม
อ้วนมาคือเก่า
อืม
ย่างได้บ่หรือใส่ล้อเอา
ย่างได้แต่ว่าย่างบ่ได้เขาก็ไม่เมื่อ
โอ้ย
โอเคพี่น้องไอ้เนาะตัดภาพอีกทีกะ มาฮอดเฮือนฮอดซามที่ครับห้อยแล้วพี่น้องพวก อ่าโธ่มื้อนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆเนาะ เฮือนก็มุงแล้วแล้วบ่เนาะจักแล้วแล้วหรือบ่เฮือนก็เดี๋ยวคนเครื่องลงก่อนพี่น้องเอ้ยไป
ให้กันย่างแล้ว
ไปที่คนบ่คือสิจับกล้อง ที่คนคือจับกล้อง
จับจับ
จับกล้อง จับไปดีเฮ็ดดีๆอย่าต้องต้องหยังมันเด้อ
ว้าว ว้าวนะจับกล้องจับอะไรให้เป่าเว้านะไหมก็ได้
บ่ บ่มีหยังเว้านะ
ว้าวนะไหม โอ้ ไปขับรถ ไป ให้จบ อ๋อเมื่อไหร่ผมไปเอาวะ
ไป
ได้ใช้หากให้เดี๋ยวมันเอาไปได้ได้ได้เลย อ๋อเมื่อนั้นยังไม่ได้เอาเขาอยากแห้งๆแต่เป็นกินไก่เอา
ได้นะ เงินเฮานี่ใส่น้ำมันรถน่ะ
ออกไปนอกก่อนก็ได้ ถามมาดูเป็นอะไร สัมภาษณ์เราไหม
ไปสัมภาษณ์เลย
อ้าว
ใครแล้วหอดเฮือนแล้ว มาเฮือนหอดชาติแล้ว
เอ้าอันนี้ก็บอกให้ไปถ่ายไม่เข้ามาเฮือน
อืม ไปเก็บก่อน
ยืนนี่แหละยืนนี่แหละ คนเครื่อง
เหลือบเบิด
ได้บ่เรือ
จอยเบิร์ด เนี่ย วัดเดินตัว ตัวลิ้นตัว
เพื่อนจะอยู่ห้องแอร์มันฮอดเนาะ
เอาไปถ่ายรูปเอาไปสั่งบ่เอา
ปลาไปนอกก่อน
โอ้ยก็อย่าแล้ว ใจขอบใจฉันนะ
ยานยังคิวอยู่เนาะเห็นดีๆเอาไปเจ๊เห็นยังนะ รับไปนี่กล้องอ่ะ อย่าหายใจใส่กล้องไอ้มันสิมัว ตัว
อ้าย
เบิ่งไอ้ปีแล้วผูกแขนให้แม่บ่นะ เบิ่งดูเราสิเว้าเด้ไปเบิ่งดู
บอกบ่เป็นแล้วอย่ามา
คือสีหัวควรแต่เนาะ
อ่าอันนี้บ่ใส่อันนี้ แต่อยู่ดีมีแฮงหายพยาธิโรคาเข้าเฮียนเข้าซ่านเลย
อ่าหอดเฮือนหอดซานเลยเนาะหายแล้ว อยู่ดีมีแฮงลูกเต้าแล้วบัดนี้
เฮียนหายจากพยาธิโรคา
หายหาย ได้
จับดีๆเลย ง่วงไปทางอื่น
จับเลย
ใจขอบใจใช่นะ
อยากยังอยากยังซื้อกินเองเด้อ
เราจะต้มไก่ค่ะ
ไม่ได้มากินเรื่องแรง
เอาเดือนนี้แล้วว่า
อิ่มบ่ อิ่มมาเลยไอ้คนเอา
ขี้เดียดดังมันเลย
เอาออกมาเบิดแล้ว
เดียดดังดิลูก
หาซื้อยาช่วยมา
เนี่ย
ง่ายแล้ว
เป็นตุยเป็นตุย
หาซื้อเหล้าให้ปลาแพ้วอันนี้มาสู่ปีกิน
เป็นตุย เป็นตุยเด้
รับเลยกินนะ โอ้ยอย่ามาถ่ายใกล้อย่างหนาไป
กินข้าวกับบ่จากเมือง
เอาเบิดแต่บ่
เบิดแล้ว
เบิดแล้วมะ โอเคเนาะ
นี่จะทับกู
เดี๋ยวเป้งข้าวไปบ่
อืมฮึ
ครับ
จึ๊ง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 
พันปนินบ่
อันป้าก็เทียน
อ้วน อ้วน เออขี้มูกกู
ซื้อเอาตามก็ปลานิล
เด็กขี้มูกได้ลูกเอ้ย
เอา
เด็กขี้มูกจะได้
เขาลงปิ้งแล้วบ่ปลานิลในตลาด
เอ อเพื่อมาหอดปลอดภัย จนจ่อยจนเหลือง
ฮอดนำมาบ้าน
งามบ่เห็นเฮือนตัวเอง เห็นแล้ว
อีเชอยู่นอกเฮือนก็ได้
หืม
งามแต่หลังคาบัดบันอะไรยังเกาะเปาะยังเกาะเพดานปฏิเสอยู่ ดึงออกมาเบิด
เพดานทางเทิงฮะ
อืม
นี่ว่างๆไปมากรถ
แน่ยังมันขี้ได้แฮง
อืม นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไว้
ก็มาหอดปลอดภัยเยี่ยมห้อยหอดเฮือนหอดซานแล้วบัดนี้
เออ
มึงใส่ก็เฮ็ดเวียกแล้วบัดนี้ซักเครื่องซักผ้าเหาะผ้าห่ม บ่ซักบ่ได้เอ้ย มาแต่ห้องหมอมันเปื้อนพี่น้องเอ้ยนี่ ผ้าห่มหมอนเมนจังนี่ซักเบิดเนาะ เสื้อผ้าหน้าแพร โอ้ผ้าห่มก็บักหลายพื้นพี่น้องเอ้ยโอ้ เอาไปก็ ไปเดี๋ยวขึ้นพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเทิงกันหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะแล้วได้บ่บ่เปิดมุงนี่พี่น้องเอ้ยอืมเบิ่งพวกเพื่อนก็ในห้องประเดี๋ยวหน่อไม้พี่น้องเอ้ยก็สิหกเด้อเนาะมันยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าก็ฝนตกเปียกเบิดแหละ <laughs> เปียกหัวคันไดเบิดเลยมื้อน่ะเนาะอืมขึ้นมาเทิงๆเป็นแห้งหกพี่น้องเอ้ยโอ้อันนี้ก็เพดานเก่าพี่น้องเอ้ยมันก็หักมันก็ยังเบิดเลยเนาะอืมหักเพเบิดเลยมันสิได้ม้างลงอีกอยู่พอน้องตุไซเพิ่นว่าเนาะโอ้โหยังน่ะคือเฮ็ดโกงโป่งอยู่เนาะสังกะสเห็นบ่พี่น้องเพิ่นมุงแล้วได้บ่นี่คือว่ายังเนาะจักแล้วแล้วหรือบ่พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนสังกะสีใหม่ยกขึ้นอีกเนาะอืมอันนี้ก็เป็นสังกะสีตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อเป็นสังกะสีที่ตัวมากลงมาแล้วเนาะอืมไปนี่เราลงไปหาแม่เพิ่นก่อนนิดหนึ่งเนาะงามอยู่บ่พี่น้องสังกะสีอ่าลายซิกแพคเนาะบ่แม่นกระเบื้องเด้อทุกคนเด้อเป็นสังกะสีตัวนี้ก็ยังฮอดบ่ได้มุงยังบ่ได้ฮอดบ่ได้แอ้มพี่น้องก็ยังบ่มีเงินมีคำเนาะเออที่แรกว่าแม่เพิ่นว่าเฮ็ดหลังคาแล้วว่าสิมุงเลยเอ้ยสิแอ้มเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็มาเป็นหนี้ใส่เนาะก็เบิดเลยเป็นหนี้อยู่ตอนนี้ก็เนาะยืมหลานเพิ่นยืมหลานเพิ่นไปผ่าตัดก็สองสามหมื่นเนาะแล้วเป็นหนี้ค่าสังกะสีก็ยังบ่เบิด
เอามาปัดในโต๊ะเอ้ยกินข้าวฮะ
หืม
นี่มากินนี่ก็ได้นะปัดออกไปเบิด
อืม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 
ปัดออกไปเบิดเลยกัน
เฮือนก็โคกโคกเปื้อนเปื้อนนี่ทูเด้อบ่แล้วเด้อ
เอาสร้างคือเมื่อไวแท้
เพิ่นมาเฮ็ดใช่บ่
บ่ายโมงเลย
ฮะสิถามบัดนี้เบิดเท่าใดอั่นไปผ่าตัดนี่สสรุปแล้วบ่ไล่เบิ่งแล้วบ่
ประมาณประมาณสี่สิบล้านนี่แล้ว
สิบล้านสิบล้านกีบก็บ่สองหมื่นบ่
แม่ แม่เบิดบ่หลายปานใดคือตอนนั้นตอนนั้นสิบไปล้านตอนนั้นสามหมื่นตอนนั้นเงินบ่แพงคือเดี๋ยวนี้สามปีคืนหลังหาเบิดสามหมื่นย้อนว่าใส่เลือดแพงน้ำเลือดตอนนั้นทงสี่ห้า
สองหมื่นบาทเนาะ อื ม โอ้
นั่น
แสน
บ่แม่นบ่แม่นสี่ห้าพันสี่ห้าพันบาทบ่ตอนนั้น
ถุงหนึ่งหาได้เลื่อนหาได้
เท่าไรก็อ่านตอนนั้นสองพันเนาะสี่พันตะกี้เนาะ
อ๋อ
ตอนนั้นหาสี่พันบาทตอนนั้นแต่เดี๋ยวนี้หา
ใส่จัก
อยู่สวรรค์แหละแพงอยู่ในนี่เลยบ่แพงก็เฮาบ่ได้ใส่เลือดก็เลยบ่ได้เบิดหลาย
ผ่าตัดเทื่อนี้บ่ได้ใช้เลือดเนาะ
ก็เลยบ่หลาย
ค่ากินค่าอยู่ค่าอันนั้นอันนี้
เบิดทุกอย่างหั้นแหละ
เบิดสิบล้าน
แม่ไปอยู่พอพังอยู่
อืม พอดีเบิดเลยเงินที่ยืมหลาน มีแต่เป็นหนี้แต่ล้านแบบนี้เนาะ
อืม
อ่า
อย่ามาแล้วร้านตัวเองเฮ็ดได้ซะ
เพิ่น หาใส่เพิ่นยามใดก็ได้บ่เพิ่นว่าบัดนี้
จังว่าเว้าเพิ่นสองเดือนเนาะเฮ็ดได้ได้ซะ
อืมยืมยืมสองเดือน
ให้เพิ่นบ่ให้ยืมได้เทื่อหน้าคำบ่ใช้เพิ่นเนาะ
อ๋อ
ยามเพิ่นมีแนวสิซื้อเด้เพิ่นก็ ไม่ว่านั่นแหละ
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิประมาณนี้แหละซะ
มีแนวอยากซื้อ
นี่ก็ มาฮอดเฮือนก็สนุกใจก็สิเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดีเนาะ กินข้าวกินน้ำเที่ยงเลย
เอาแพไปเช็ดเลยค่ะ
โอเคเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อให้พี่น้องเนาะ อ่าจังใดก็ฝากไว้พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้น้องผู้ชายแหน่เด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสุดท้ายนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี